สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube <coughs> แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามในช่องของบ้านสวนสองเรานะครับ ตามสัญญาที่บอกว่าเดี๋ยวทุเรียนอินทรีย์บ้านสวนสองเรา ออกดอกเมื่อไหร่จะ นำมาเสนอกันนะ เขาบอกว่าทุเรียนอินทรีย์คนก็บอกว่าโอ้มันออกดอกไม่ได้หรอกไม่เจริญหรอกไม่เติบโตหรอก ทำยากอะไรเงี้ย อันนี้ทำให้เห็นได้ว่า ทำได้ครับแม้ว่าจะล่าล่าไปนิดนึงกว่าเขาจะสมบูรณ์นะ นะเพิ่งเพิ่งเอาขี้ไก่มาลงรอบๆเนี่ย แล้วก็ปิดทับด้วยดินแล้วก็หญ้าๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมาจะมาคุยนะครับ ด้านในก็จะใส่มูลไส้เดือนสีดำๆรอบๆอันนี้มาดูพัฒนาการของดอกทุเรียนบ้านสวนสองเรานะฮะ ก็จะมีรุ่นนี้มีสามรุ่นนะ <laughs> ไม่ไม่พร้อมกันเนื่องจากว่า อากาศมันเย็น ช่วงนี้ปีนี้จันทบุรีอากาศเย็นหนาวนาน ทำให้ดอกทุเรียนมันสะดุด อันนี้เป็นต้นอายุสี่ปีเข้าปีที่ห้าครับ มีทั้งรุ่นที่ออกดอกแล้วดอกบานแล้วจะเห็นนะฮะ นั่นคือดอกบานและร่วงไปแล้ว ผสมเกสรเรียบร้อยแล้วก็ติดเป็นหางแย้เล็กน้อยแล้วฮะ ที่เหลือก็ทยอยออกเป็น มะเขือพวง เล็กมะเขือพวงใหญ่ นะมีสามรุ่นเลยในต้นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่จะ ยืนยันได้ว่าการปลูกทุเรียน แล้วใช้อินทรีย์นั้น ได้ผลนะแต่ต้องใช้ความอดทนและมุ่งมั่นจริงๆแม้ว่าผลผลิตอาจจะไม่เยอะนักนะฮะไม่ใหญ่โตนัก แล้วนี่คือถ้าเกิด มองเห็นตัวจิ๋วเล็กๆนี่คือชันโรงนะ ชันโรง ของบ้านสวนของเราก็เลี้ยงเอาไว้ประมาณสิบ สิบรังด้วยกันเขาทำหน้าที่เป็นคนที่มาผสมเกสรให้เรา ไม่ต้องปัดดอกเลยนะฮะเขาก็จะ ติดดอกเองเพราะว่ามีการผสมโดยธรรมชาติ ที่นี่ใช้ธรรมชาติ เกื้อกูลกันนะครับโอเคอันนี้คือต้นต้น สี่ปีนะเข้าปีที่ห้า ก็ติดประมาณสัก เจ็ดต้นในสิบต้นนะ เจ็ดต้นในสิบต้นที่เหลือก็ยังค่อยๆทยอยกันมา อันนี้ก็เป็นเหมือนกันฮะปีที่สี่เข้าปีที่ห้าก็เริ่มทยอยออกดอกเหมือนกันแต่ต้นนี้ไม่เยอะยังยังไม่เยอะ นะเห็นเป็นติ่งๆอยู่นะเป็น พวงเล็กๆอยู่นะส่วนนี้มาดูด้านล่าง ด้านล่างนะครับเป็น เอ่อเป็นทุเรียน หมอนเหมือนกันฮะ แล้วก็อายุประมาณสองปีเข้าปีที่สามนะฮะ เข้าปีที่สามนี่ เห็นไหมครับติดเป็นมะเขือพวงเล็กแล้ว อ่าเห็นไหมครับ ก็ลองฮะอันนี้ก็ทดลองให้เขาเขาติดลูกดู ได้ บ้างร่วงบ้างกันแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะผมก็ถือว่าให้เขาฝึก ออกลูก แล้วก็ช่วงนี้หญ้าจะยาวหน่อย เพราะว่าอากาศร้อนแล้งแห้งนะฮะเพราะพยายาม จะไม่ตัดหญ้าเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นเวลารดน้ำมันจะได้ไม่แห้งเกินไป นะ ต้นร่างนี่ต้นร่างนี่ต้นเล็กๆนี่เห็นไหมสูงมันประมาณสักสามเมตรเอง เนี่ยติดดอกเลยเห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหม อินทรีย์ ดีครับดีต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม เพราะว่าเคมีนั้นทำลายกว่าจะได้ทุเรียนกินนี่โอ้โหผ่านยาผ่านเคมีมามหาศาลมาก ผมผมทำสวนมาผมรู้เลยนะไม่เอาเลยนะครับ เนี่ยเราเล่นเคมีดีกว่าไอ้เป็นอินทรีย์ดีกว่านะ ได้น้อยแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีกว่าเพราะว่า กว่าจะเก็บลูกได้ตั้งแต่ ออกดอก ยันเก็บผลนี่โอ้โหอัดยากันเป็น ไม่รู้กี่สิบครั้งนะ ยาฆ่าเชื้อราฆ่าแมลง ฆ่าเชื้อโรค อัดกันเข้าไปไม่รู้อะไรต่ออะไรจน จนสุดท้ายตอนเก็บลูกนะ ตอนเก็บลูกก็ต้องมา ชุบสี เพื่อให้ลูกสวย เพราะคนก็ติดติดเรื่องลูก ต้องสวยไม่สวยไม่กินนั่นแหละครับกิน สีเข้าไปกินสารปนเปื้อนพวกแคดเมียมเข้าไป กิน สารที่ทำให้เกิดก่อมะเร็งเข้าไป ทุเรียนเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะที่ขอบอกไว้เลยว่า มีสารปนเปื้อนเยอะมาก โดยเฉพาะที่มันสวยๆนะ งามๆเนี่ย ลูกสวยๆสีดีๆผิวพรรณนวลๆเนี่ยโห อันตรายมากเพราะฉะนั้น ทุเรียนอินทรีย์แม้ว่าจะหากินน้อยแต่ก็หากินได้นะ เขาทำก็ยากด้วยแล้วราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะไม่แพงกว่ากันเท่าไหร่เลย นะครับก็อันนี้ก็เลยแชร์กันนะ ทุเรียนบ้านสวนสองเราออกแล้วครับออกดอกแล้วให้เห็นผลแล้ว อ่าเห็นดอกแล้วยังไม่เห็นผล <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเป็นหางแย้แล้วติดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ในช่องของบ้านสวนสองเรามีทิปดีๆอะไรเกี่ยวกับการทำทุเรียน อินทรีย์ผลไม้อินทรีย์ต่างๆก็จะแนะนำกันความจริงมีหลายอย่างนะมีตอนที่ที่ติดก็มีส้มโอ ส้มโอเป็นอินทรีย์เหมือนกันทั้งหมดในสวนเนี่ยไม่มีเคมี นะฮะหญ้าเยอะเราก็ตัดนะเราไม่เคยใช้ ใช้ยาฆ่าหญ้าใช้ตัดเอาแต่ช่วงนี้ก็เว้นไม่หน่อยเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดิน เราเรายังไม่ตัดหญ้าให้เขามีความชุ่มชื้นไว้รักษาความชื้นเอาไว้ เห็นไหมฮะดินยังมันหมาด อยู่เลยครับ เนี่ยเราก็ให้ความชื้นไว้แล้วก็ผมก็ต่อท่อนะ ต่อท่อสปริงเกอร์นี่ขึ้นไปข้างบนจะเห็นหน้าท่อเนี่ยฮะ เนี่ยก็คือ เราก็ให้ความชื้นในทรงพุ่ม เวลากลางวันแดดร้อนๆผมก็จะเปิดสปริงเกอร์แล้วก็ให้ความชื้น ในในในทรงพุ่มเพื่อทุเรียนจะได้ไม่ร่วงเพราะดอกดอกมันโดนกระทบหนาวแล้วก็โดนความร้อนกลางวันก็จะร่วงเห็นไหมครับโคนทุเรียนผม จะคลุมด้วย <coughs> หญ้าตอนนี้เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวที่จะเอาเนี่ยนี่คือขี้ไก่ อ่าขี้ไก่จากฟาร์มเลยไม่มีสารเคมีนะครับ เดี๋ยวจะเอามาโรยรอบโคน แล้วก็จะเอาดิน เอาดินมามามาปิด มาปิดเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ปิดทับ กันนี่นี่กันในตัวแสบนี่ มาคุยมากินครับมาเกลือกลัวละเหม็นบ้านแน่ๆแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาคลุมอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้คือระบบของ เกษตรอินทรีย์ล้วนๆให้มั่นใจว่า อินทรีย์สวนบ้านสวนสองเรา อยู่ได้นะเติบโตได้ยั่งยืนนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันในช่องบ้านสวนสองเราคลิปต่อไปเดี๋ยวดูตอนที่เป็นลูกอีกทีหนึ่งครับจะนำเสนอให้อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามทุกคนครับสวัสดีครับ